สวัสดีครับ ชาวแฟนคลับ Jeep Wrangler ครับ วันนี้ครับผมปอ TNP ครับ ต้องบอกว่าเรามีโปรโมชั่นเด็ดๆสำหรับช่วง Motor Show นะครับ ต้องบอกว่าเป็นโปรโมชั่นที่มีที่นี่ที่เดียวในประเทศไทยนะครับ รถรุ่น Jeep นะครับ รุ่น Rubicon จากราคาห้าล้านห้าแสนบาท เรามีโปรโมชั่นลด สามแสนครับ เหลือเพียงห้าล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นมี warranty ห้า ปี หนึ่งแสนโล อะไรเกิดขึ้น service ฟรีทุกอย่าง ไม่มีคำว่าค่าซ่อม ไม่มีคำว่าค่าอะไหล่นะครับ และมากกว่านั้นนะครับในการ warranty ของเราเนี่ยเราเป็นบริษัทเดียวนะครับที่มี license ในการเปิดซ่อมเปิดเคลมอะไหล่จากบริษัทแม่ที่เรียกว่า FCA นะครับซึ่ง TNP Car นะครับเป็นบริษัทเดียวสามารถซื้อรถจากบริษัทแม่และสามารถเปิดการ warranty ได้ สามารถรับรถได้เลย มีที่นี่ที่เดียวครับ ใครกำลังมองหา Jeep the, the best of off road คุณตัดสินใจเลือก Jeep Wrangler กับ TNP Car เท่านั้นครับ